สวัสดีครับเพื่อนๆสวนตารงนะครับหมูหลุมเกษตรพอเพียงนะครับ ที่นี่เราเราเลี้ยงหมูหลุมนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู คอกหมูหลุมนะครับอ่า ของหมูหลุมที่เราจะ อ่าเปลี่ยนบ้านนะครับอ่า ก็อีกประมาณ วันที่ สิบแปด สิบเก้า นะครับของเดือน ตุลานะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนเปลี่ยนบ้านนะครับอ่าหรือว่า พูดง่ายๆก็คือจำหน่าย น้องออกไปนะครับอ่า สภาพคอกเนี่ย <coughs> ของ คอกหมู ก่อนที่เราจะทำการอ่าปล่อยออกไปเนี่ยผมไม่ได้เติมแกลบหรือว่าวัสดุรองพื้นลงไป เยอะแล้วนะครับเพราะว่า อ่ามันจะได้ในเรื่องของคุณภาพของ มูล นะครับหมูหลุมปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ย ปุ๋ยหมัก ที่เรา จะได้นะครับหลังจากการที่เรา เปลี่ยนบ้านให้น้องแล้วนะครับ อืม สีของวัสดุรองพื้นเนี่ยก็จะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับดำแฉะๆเปียกๆเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า หมูเนี่ยก็ชอบสภาพแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เรานะ อ่าฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์ฉีดอะไรให้ ให้ดีนะครับฉีดทุกๆสามวันนะครับ เพื่อ ที่จะ อ่าให้จุลินทรีย์ย่อยสลายมูลหมู นะครับ อ่าแล้วก็ฉี่ ได้ดีนะครับ เพื่อนๆก็จะได้คุณภาพของปุ๋ยหมักที่ ที่ทั่วถึงนะครับอ่าที่ทั่วทั่วถึงแล้วก็มีคุณภาพนะครับ อ่า นะครับก็จะสีดำๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะดูว่ามันสกปรกนะครับแต่ว่า วันที่เราจับ น้องหมูเนี่ย เราก็จะอาบน้ำให้เขานะครับอาบน้ำล้างตัวให้เขาเนี่ย ตัวเขาเนี่ย จะสวยมากเลยนะครับสีจะออกแบบ อมชมพูเลยนะครับสีอมชมพู นะครับผิวก็จะสวยมากนะครับ ก็จะเหมือนกับอ่าหมู หมูพื้นทั่วไปนะครับอ่าสภาพก็จะเหมือนหมูพื้นทั่วไป นะครับ เห็นแฉะๆแบบนี้เนี่ยไม่มีกลิ่นนะครับเห็นแฉะๆแบบนี้เนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็น <coughs> เพราะว่าเราเติมน้ำหมักจุลินทรีย์เติม อี เอ็ม นะครับกากน้ำตาลลงไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับกลิ่นก็จะไม่ค่อย แรงเยอะนะครับถามว่ามีไหมมันก็มีนะครับมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่า แค่กลิ่นมันไม่ได้แรงเหมือนกับหมูพื้นนะครับอ่าหมูพื้นในกลิ่นจะเด่นชัดมากเลยนะครับอ่า แต่ว่าในส่วนของหมูหลุมเนี่ย เรื่องกลิ่นมันไม่ค่อยจะเป็นปัญหานะครับ สำหรับชุดนี้ของผมก็จะปล่อยออกเนี่ยประมาณยี่สิบตัวนะครับ อ่า ราคาของ หมูหน้าฟาร์มตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วนะครับราคากลางนะครับ ประกาศอยู่ที่ อ่า กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทแต่ว่า นี่หิวแล้วนะครับ หิวแล้วก็จะโวยวายอย่างนี้นะครับนิดนึงนะครับเขาหิวแล้ว นะครับ วันนี้ยังไม่ได้ให้อาหารนะครับ เป็นช่วงเช้านะครับเดี๋ยวก็ต้องให้อาหารเขานะครับ ตอนนี้เขาให้อยู่ที่ อ่า หนึ่งตัวต่ออาหารหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งตัวต่ออาหารหนึ่งกิโล นะครับ อ่า สูตรอาหารที่ให้นะครับก็ เป็นสูตรสามนะครับโปรตีนสิบแปดนะครับ สูตรสามโปรตีนสิบแปดนะครับ สูตรหนึ่งกับสูตรสองเนี่ย อ่า โปรตีนยี่สิบนะครับแล้วก็โปรตีนลดลงมาเป็นโปรตีนสิบแปดนะครับเพื่อให้มันปรับเนื้อนะครับเขาบอกว่าให้มันปรับเนื้อ ก็พามาดูนะครับ คอกหมูหลุมก่อนที่เราจะจำหน่ายน้องหมูออกจากคอกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปให้อาหารก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าดูน้องหิวแล้วนะครับร้องโวยวายแล้วนะครับผมหิวแล้วนะครับเพราะว่ามายืนอยู่หน้าคอกเนี่ยเขาก็นึกว่าเราจะให้อาหารเขาเลยนะครับเขาเลยมีปฏิกิริยา นิดนึง <laughs> ร้องนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เป็นปกติครับปกติ <laughs> ครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ ให้กับอ่า สวนตะรงนะครับด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับกันทุกคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกันเข้ามา ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอ่าติดตามข่าวสาร ก็ <coughs> ในเรื่องของข่าวสารเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ใส่ลงไปนะครับแต่เดี๋ยว โอกาสหน้าเนี่ยก็จะใส่พวกอัปเดตราคานะครับอ่า อาจจะทำเป็นคลิปสั้นนะครับคลิปสั้น อัปเดตราคาให้ให้ทุกรอบนะครับอ่า ตั้งใจเอาไว้นะครับก็เป็นราคากลางของ ปศุสัตว์นิวนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับปศุสัตว์เนี่ย สามารถที่จะเข้าไปดูในเพจปศุสัตว์ ปศุสัตว์นิวได้เลยครับอ่า ปศุสัตว์นิว ก็เป็นเรื่องของหมูไก่แพะวัวแกะอ่า ของปศุสัตว์นะครับทั้งหมดนะครับใครอยากรู้ด้านไหนก็เข้าไป รับชมหรือว่าติดตามเพจได้นะครับผม โอเคนะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย